โอ้โหนี่เป็นแบบ อี ดี เอ็ม เลยนะ
คุณไปเที่ยวบ่อยนี่
ผมไม่ได้เที่ยวเลย
ไปเที่ยวแล้ว
มั่วมั่ว บอกเดี๋ยวไม่ชอบเที่ยวแล้ว
อ๋อ
เถียงกันต่อ
โอเคค่ะทุกคนเราก็จะปิดไลฟ์ด้วยการเต้นนะคะดีดแล้ว
เต้นท้ายกระบะ
น้ำเต้าหู้รออยู่ดีเลยไป อะไรวะ เฮ้ยเราขึ้นไม่ไหวขึ้นด้วย ขึ้นไม่ได้
มาหนึ่งเฮ้ยขึ้นได้ป่ะเดี๋ยวโป๊เปล่าเอ๊บเอ๊บเอ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา
นี่นะครับช่วงล่างฟ็อกนะครับ เอ๊ะเอ๊ะ
ท่าวัยรุ่นเมกา อันนี้เนี่ยเดี๋ยว อะไรวะ บ๊ายบายค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะขอบคุณฟอร์ดด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ทุกยอดกดไลค์กดแชร์นะคะก็อย่าลืมลงทะเบียนกันด้วยนะคะทุกคนเจอกันใหม่เผื่อฟอร์ดให้เราบอกอีเวนต์สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากเดี๋ยวเราจะเต้นปิดไลฟ์ไปเลยบ๊ายบาย
ได้ครับ
วู้ วู้ ไป
คุณคุณคุณไปเที่ยวเต้นอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้เต้นไปเลย เต้นมั่วๆไป
ปิดยัง ลงไหม